สวัสดีครับ เพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดู การประกอบเครื่องกันนะครับนี่เป็นเครื่อง Yamaha rxz นะครับที่ผมได้ทำการ ผ่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ผ่าเพื่อแก้ไขเปลี่ยนชุดเกียร์นะครับ เนื่องจากนะครับ ราว ตัวนี้มันขาดนะครับเราทำได้ทำการเปลี่ยนเฟืองเกียร์ไปแล้วนะครับผมก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะมาประกอบกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แข้งเนี่ย ลูกปืนพวกนี้ต้องเปลี่ยนไหมนะครับแล้วก็บางลูกนั้นยังใช้ได้ผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นบางลูกนะครับเนี่ยอย่างแข้งเนี่ยลูกปืนตัวเนี้ยลูกใหม่นะครับผมได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วผมได้ ตอกใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนลูกไหนส่วนบางลูกผมเช็คดูแล้วยังไม่เสียหายอะไรยังไม่คลอนเราก็จะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นน้ำมันเครื่องอยู่แล้วมันก็หล่อลื่นตลอดเวลาอยู่แล้วนอกจากว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับเราถึงค่อยเปลี่ยนนะครับหรือว่าบางลูกมันไหม้แบบนี้นะครับ เนี่ยบางลูกมันไหม้แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วก็ไหม้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเลยเราก็จะต้องเปลี่ยนนะครับเราอย่าเก็บไว้นะครับเพราะว่าคือเรา เก็บไว้แล้ว ปล่อยทิ้งไว้ใช้งานไปสักพักหนึ่งมันหลวมเกิดเสียงดังเราก็ จะต้องเสียเวลาถ่ายนะครับหรือเราหมุนดูอย่างเงี้ยมันสะดุดเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีสะดุดนะครับเนี่ย มันสะดุดก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับก็ โอเคเดี๋ยวเรา มาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนที่จะมาติดตามรับชมวิธีการประกอบเครื่องกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่า ข้อเหวี่ยงของ Yamaha เนี่ยนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งขวา ฝั่งคลัตช์เนี่ยเวลาใส่เข้ามาบริเวณนี้ส่วนมากมันจะหลวม แล้วมันจะใส่ได้เลยมันจะใส่ง่ายนะครับส่วนมากนะครับก็ เลยต้องมาใส่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งที่ใส่ลำบากมาก มันมีหลายอย่างนะครับบางทีก็ เบ้าตัวนี้หลวมเราสามารถจับลูกปืนใส่ลงไปได้แต่นี้ผมเช็คดูแล้วว่าเบ้าตัวนี้มันไม่หลวมมันแน่นมากแต่คราวนี้ลูกปืนเอามาใส่ที่ข้อเหวี่ยงเนี้ยมันใส่ง่ายมันกดไม่ยากผมก็เลยเน้นไปใส่ที่ข้อเหวี่ยงไว้ก่อนนะครับเราจะต้องดูนะครับว่าฝั่งไหนฟิตกว่ากัน ถ้าฝั่งแข้งฟิตกว่าเราก็ใส่ที่แข้งนะครับ ถ้าที่ข้อเหวี่ยง ฟิตกว่าเราก็มาใส่ที่ข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับ ก็แล้วแต่ เพื่อนๆหรือบางท่านใช้เทคนิคอะไรก็แตกต่างกันไป มันเป็นอิสระทางความคิดแล้วก็ทางวิธีการประกอบของแต่ละท่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ดูดข้อเหวี่ยงฝั่งนี้เข้าแข้งนะครับ เป็นเครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องมือ พิเศษที่ผม ดี ไอ วาย สร้างขึ้นมาเองนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปศึกษาดูวิธีการทำได้นะครับ ที่ช่องช่าง pui ดี ไอ วาย นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็ไปฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เผื่อเป็นช่องสำรองให้ผมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ผมก็จะจัดข้อเหวี่ยงใส่นะครับ พยายามจัดให้มันตรงๆก่อนนะครับ จัดให้มันตรงให้ในตำแหน่งของมัน แล้วเราก็จะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับ ตรงนี้ ใส่ไปที่เกลียวน็อตยึดจานไฟนะครับ เราจะได้ไม่ต้อง เคาะนะครับ ต้องใช้เครื่องมือดูดข้อเหวี่ยงเข้านะครับ เพราะว่าถ้ามันแน่น มีเพื่อนๆบางท่านประกอบรถแล้วว่าเสียงเครื่องมันดัง มันดังบางสาเหตุก็เกิดจากการที่ เวลาประกอบแล้วไม่ละเอียดพอเรื่องตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าลูกปืนข้อเหวี่ยงพวกนี้ ถ้าเกิดเราไปตอกหรือไปกระแทกมันแรงมาก มันก็จะเกิดความเสียหายลูกปืนคอนก็เกิดเสียงดังได้นะครับ จุดนี้มองข้ามไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางท่าน ว่าประกอบเครื่องใหม่ยังดัง แต่ทำไมช่างประกอบไม่ดังก็มันอยู่รายละเอียดจุดนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนี่ เรา มองข้ามไม่ได้นะครับ สำคัญเลยจุดนี้ แล้วก็ขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะดูดเข้าไป แล้วเราก็จะดูด้วยว่ามันตรงไหม เอาให้เข้าจนสุดนะครับ อันนี้ โอเค ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้านี่นะครับ เข้าจนสุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมแกะเครื่องมือก่อนนะครับ นี่ครับ มันก็จะลื่นเบาแล้วก็ไม่เกิดเสียงดังนะครับ เพราะว่า มีบางท่านไม่มีเครื่องมือก็เล่นเคาะจากฝั่งนี้ลงไปหรือเคาะลงไปอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ข้อเหวี่ยงบิดหรือเสียศูนย์ได้นะครับ ก็ถ้าให้ดีก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ต้องลองทำดูนะครับ หลังจากที่เราประกอบข้อเหวี่ยงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ชุดเกียร์กันนะครับลูกปืนพวกนี้นะครับก็ต้องชโลมน้ำมันด้วยนะครับผมได้ชโลมไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ ชุดเกียร์นะครับเพื่อนๆ เวลาใส่นะครับผมแนะนำให้เวลาใส่เพื่อนๆเนี่ยใส่เข้าไปทั้งชุดอย่างนี้นะครับเนี่ยจัดวางอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปพร้อมกันนะครับ เข้าไปเนี่ยลง ให้มันพร้อมกันนะครับ ถ้ามันไม่ลงก็ หาอะไรมาเคาะหน่อยนึงนะครับ แกนสเตอร์หน้ามันใหม่นะครับมันก็เลยฟิตนิดนึงเราต้อง อ่าโอเคเนี่ยเราต้องเคาะแล้วก็ลงต้องเสมอกันนะครับเพื่อนๆตรงจุดนี้ต้องเสมอกันด้วย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอันดับต่อไปเรา เดี๋ยวเรามาใส่ก้ามปูกันเลยนะครับ ก้ามปูเนี่ยมันจะ มีสองฝั่งนะครับเวลาถอดนะครับผมแนะนำ ว่า ร้อยไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวเราก็จะ ต้องเสียเวลามานั่งหานะครับแต่มันก็จะไม่ยากนะครับมันก็จะมีแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้เนี่ย มันจะทรงไม่เหมือนกันนะครับสังเกตดูดีๆมันจะทรงไม่เหมือนกันถ้าให้ดีแล้ว การลืมการพลาดจะได้ไม่เสียเวลาเราร้อยไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าก้ามปูตัวเล็กเนี่ยส่วนมากจะอยู่ฝั่งคลัตช์แล้วก็สเตอร์หน้าจะเป็นก้ามปูตัวใหญ่นะครับ ชุดพวกนี้มันบังคับกันอยู่แล้วถ้าเราใส่ผิดมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเกียร์นะครับเกียร์ว่างจะ เข้าไม่ได้นะครับถ้าเราใส่กระปุกเกียร์ถูกตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาใส่นะครับก้ามปูตัวเล็กนะครับจะใส่ที่ร่องนี้นะครับเนี่ยร่องตรงกลางตัวนี้เลยมันจะ ฝั่งนี้จะมีร่องเดียวนะครับนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับร่องนี้ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ ส่วน อันนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะมีร่องใส่ก้ามปูสองร่องอันนี้ร่องหนึ่งนะครับร่องนี้ร่องนี้จะอยู่ด้านบนนี้ร่องนี้นะครับร่องเกียร์หนึ่งร่องเกียร์สองจะอยู่ข้างล่างเราก็ใส่เข้าไปร่องล่างนะครับ อันนี้ก็จะใส่ร่องบนนะครับนี่ใส่ร่องบนไปอย่างนี้ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นี่อยู่ร่องกลางอันนี้อยู่ร่องบนแล้วก็อยู่ร่องล่างนะครับนี่ประมาณอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาใส่สลักนะครับเราต้องใส่กระปุกเกียร์ก่อนนะครับ นี่ครับกระปุกเกียร์นะครับตัวนี้เป็นกระปุกเกียร์ ก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ที่เป็นติ่งๆนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้ที่เป็นติ่งๆเนี่ยกลมๆเนี่ยเหมือนเป็นลูกปืนฝังอยู่ตัวนี้เป็นตัว บอกตำแหน่งไฟเกียร์ว่างนะครับ สวิตช์ไฟเกียร์ว่างจะมาแตะตำแหน่งนี้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณร่องตัวนี้นะครับนี่อยู่ร่องร่องบากตัวนี้นะครับ นี่เวลาเราใส่นะครับเราก็ต้องดู ที่แข้งเห็นไหมครับนี่ที่แข้ง นี่เห็นจะมีเดือยโผล่มาเป็นทองแดงเห็นไหมครับตัวเนี้ยต้องให้มัน ชนกับตัวนี้นะครับให้มันแตะในตำแหน่งเดียวกันให้มันหรือมันใกล้เคียงที่สุดนะครับเราก็ใส่มันลงไปเลยนะครับ เอาให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาหมุนเกียร์ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็ ยก ก้ามปูนะครับยกก้ามปูนี่ ขึ้นเลยนะครับก้ามปู ล็อกกลางก็ต้องใส่ที่ร่องกลางของ กระปุกนะครับ นี่เห็นนะครับกระปุกนี่จะมีร่องอันนี้จะเป็นร่องบนแล้วก็จะมีร่องกลางร่องล่างนะครับจะมีสามร่องนะครับส่วนอันนี้จะใช้ร่องบนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรส่วนร่องล่างนี่จะลำบากนิดนึงเดี๋ยวผมต้องเอา เหล็กอะไรงอมาดึงขึ้นมานะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมใช้ประแจนะครับดึงมันขึ้นมานะครับ ดึงมันขึ้นมาแล้วเข้ากับก้ามปู อ่าเข้ากับกระปุกนะครับนี่เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็นำสลักมาใส่นะครับ นำสลักมาใส่เลยตัวนี้ นั่นถ้ามันก้ามปูเข้าล็อกสลักก็จะใส่ง่ายไม่ขัดกันนะครับ เสร็จแล้ววิธีเช็ค นะครับว่าเกียร์ว่างหรือเปล่า ก็หมุนดูนะครับ หมุนแล้วก็จับดู อันนี้เหมือนยังติดอยู่นะครับไม่รู้ติดเกียร์อะไรเดี๋ยวลองขยับหาดู อ่า นี่ ถ้าหมุนแล้วเพลาตัวนี้ไม่ขยับตาม อย่างเงี้ยใช้ได้ อย่างเงี้ยเรียกตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ เดี๋ยวดูว่าเกียร์หนึ่งจะไปทางไหนนะครับ นี่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งเฟืองตัวนี้จะวิ่งขึ้นมาแล้วหมุนมาล่างปุ๊บ นี่เกียร์หนึ่งก็ทำงานเห็นไหมครับ แล้วก็ เกียร์ว่าง แล้วก็เกียร์สองเฟืองที่อยู่ด้านล่าง ชุด ก้ามปูตัวล่างตัวเนี้ยมันก็จะทำงานนะครับ มันจะขยับตัวไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวลองซูมไปดูใกล้ๆ อ่าตัวล่างนั่นนะครับ มันจะทำงาน ชุดล่าง นี่ โอเคเนี่ย อย่างเงี้ย ก็เกียร์สองแล้ว แล้วก็ กดมาเป็นเกียร์ว่าง ก็โอเคละ อย่างเงี้ย เกียร์ ถ้าเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองได้ถูกตำแหน่งอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะ ประกอบ แข้งกันเลยนะครับ แล้วอ่าอีกอย่างหนึ่งลืมนะครับ เกือบจะลืม ตัวนี้ balancer นะครับ RXZ นี้มี balancer ด้วยนะครับ balancer เราก็ ต้องใส่เข้าไปที่บริเวณนี้นะครับ เนี่ย balancer ใส่ไปที่บริเวณนี้นะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องไปดูอะไรมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อย มาตั้ง mark มันอีกทีกับเฟืองขับมันนะครับ ตรงนี้เราใส่ไปได้เลย แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ หลักการการใส่เกียร์มันก็ง่ายๆ ถ้าหมุนเกียร์ว่างคล่องได้ แล้วก็ลองเข้าดูเกียร์หนึ่งเข้าได้ไหม เกียร์หนึ่งเข้าได้ เกียร์สองเข้าได้ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าของ Yamaha เวลาเราถอดชุดเกียร์ เกียร์มันไม่หลุดออกจากกัน ปัญหามันจะไม่เยอะมากนะครับ ไม่เหมือนบางรุ่นมันหลุดออกแล้ว เพื่อนๆใส่ ไม่ได้หรือใส่ไม่ตรงตำแหน่ง หรือลองชิมลองอะไรไม่ครบก็เกิดปัญหาได้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยว ก็ ประกอบแข้งกลางกันนะครับ แล้วก็